ต้องนอนพักรักษาตัวหลังจากผ่าตัดเส้นเสียงอยู่นานนะครับผม หนุ่มเจ้าเสน่ห์อย่างตุ้ยเกียรติกมลครับก็ไม่เบื่อนะครับ เพราะว่าทาง True Vision ยู วี ซี มีหนังดีๆ มาให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประจำสัปดาห์จาก True Vision
ยิ่งตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเขาจัด
ฤาษีวาเลนไทน์ทาง True Film Asia
Movie Maniac นะครับผมมาเอาใจคนรักหนังด้วยการนำ
วันอังคาร เมื่อยามสุดเปิดต้องการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่พันธุ์ใหม่ Inspector Gadget ทาง
หนังที่น่าดูนะฮะ
Star Movie
ทุกรสทุกแบบทุกแนวกว่าพันเรื่องมาให้ชมกันอย่างจุใจฮะ
ภาพยนตร์แอคชั่นระดับรางวัลโหดระดับมังกรทาง
ซึ่งนะคะจะทำการผ่านเจ็ด
True Film Asia
ช่องระดับโลกเลยทั้ง True Movie Hits ช่อง
ครับ
สิบสอง เอช บี โอ ช่อง สิบสาม Cinemax ช่อง สิบสี่ Star Movie ช่อง สิบห้า เอ็ม จี เอ็ม ช่อง สามสิบสี่ True Film Asia ช่อง สิบเอ็ด อย่างนี้นะคะถึงจะอยู่บ้านนานเป็นเดือนแต่หนุ่มตุ้ยก็เพลิดเพลินไม่น้อยก็เลยอยากชวนแฟนๆเปิดช่องเหล่านั้นเพื่อความเพลิดเพลินใจค่ะ
วันเสาร์เมื่อสี่พลังคนกายสิทธิ์เผชิญหน้ากับความท้าทายสุดยิ่งใหญ่ Fantastic Four ภาคสองทาง Star Movie วันอาทิตย์
หลังจากที่ตุ้ยได้ไปทำการผ่าตัดเส้นเสียงมานะฮะก็เป็นการดีอย่างยิ่งกับการที่ได้อยู่บ้านแล้วก็มีอะไรทำนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็พยายามทำอะไรต่างๆนานาจนมันวนกันแล้วแต่ที่ทำแล้วไม่รู้จักเบื่อก็คือดูหนังนั่นเองนะฮะซึ่งจะไปเช่าซีดงซีดีดีวีดีมาดูมันก็ไกลอยู่เสียดายตังค์นะฮะมานั่งดูกันเป็นเดือนๆว่าผมต้องหยุดใช้เสียงเป็นเดือนเลย ผมพอดีผมไปเปิด True ไว้ครับ True Vision ผมเลยนั่งดูหนังอยู่บ้านครับซึ่งตอนนี้ผมจะมาบอกเล่าเก้าสิบว่า True เขาจะกำลังจะมีปรากฏการณ์ใหม่ครับผมซึ่งนำหนังทั่วโลกทั่วประเทศนะครับเอามาลงไว้ที่ช่อง True Vision นะครับช่องต่างๆนานาเจ็ดช่องด้วยกันนะครับอาทิเช่นไม่ว่าจะเป็น True Movie Hit นะครับผมหรือว่า เอช บี โอ ที ซี เอ็ม เต็มไปหมดเลยครับหนังลองไปเลือกดูแล้วกันแล้วกันนะครับ
แล้วถ้าเกิด
แต่ที่ตุ้ยภูมิใจนำเสนอมากที่สุดก็คือเรื่องนี้เลยนะฮะ เล่นกับคุณกระแตนั่นเองครับผมกอดฮะ ทางช่อง True Film Asia สิบเอ็ด ครับ
ความฝันนี่มันสำคัญไงนักหนา
ล่าสุดเลยนะครับทางช่อง True Film Asia นะครับผมหนังของพระเอกสุดหล่อนะครับเห็นเขาบอกพระเอกหล่อมากนะครับผมผมยังไม่ได้ดูเลยแต่ผมเห็นโฆษณาอยู่นะครับหนังเรื่องกอดนะครับผม Handle Me With Care นะครับโอ้ยเขาบอกว่าเอกโคตรหล่อเลย นั่นแหละฮะอันนี้อันอันนี้ก็เป็นหนังแนวโรแมนติกนะครับซึ่งซึ่งได้ลงโรงภาพยนตร์มาเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะฮะตอนนี้ก็ได้ True ได้เอามาให้ดูแล้ว
วันอาทิตย์เด็ก สี่สิบคนถูกนำมาใช้ชีวิตในเมืองร้างตามลำพังในเรียลิตี้โชว์ล่าสุด
นอกจากจะได้สนุกสนานไปกับหนังกว่าหนึ่งพันเรื่องแล้วค่ะ หนุ่มตุ้ยบอกว่ายัง
Nation เปิด True Vision
ช่วยสานสัมพันธ์อันดีในครอบครัวอีกด้วย
ล่าสุดนี่โกยเถอะโยมนะฮะชวนแม่มาดูครับมานั่งหาอุจจาระแตกอุจจาระแตนกันไปรำลึกความหลังกันไปว่าสมัยก่อนตุ้ยเคยทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยสมัยก่อนตอนเล็กๆถ้าเกิดมีอะไรทำก็คือจะไม่ค่อยออกจากบ้านอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นการกระทำที่ดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับเอ่อการดำเนินชีวิตในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับก็ อะไรที่สานสัมพันธ์กันได้ง่ายๆสุดก็คือไม่ต้องไป วิ่งร่อนหาความสุขนอกบ้านนะฮะนั่งกันอยู่ในบ้านก็มีความสุขได้
เด่นประจำสัปดาห์จาก
ใช่แล้วครับได้ความสุขครบครันแบบนี้นะครับ
True Vision
ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปลายปีปลายปีครับ ที่ทาง True Vision เขาจัดมาให้นะฮะ ฉะนั้นคอหนังห้ามพลาดนะฮะ
นี้มีห้องว่างเอาไว้เชือด Vacancy ทาง เอช บี โอ